สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวงานให้ดูนะครับงานเป็นงานแปะสายทองนะครับแล้วก็กรอบนะครับ แกะลายนะครับ ยกซุ้มเป็นงานขึ้นสดนะครับงานจะเป็นงานขึ้นสดทุกชิ้นนะครับเป็นงานประกอบทุกชิ้นนะครับเป็นงานแกะมือทุกชิ้นนะครับ ลายจะคมลึกชัดเจนนะครับให้ดูรายละเอียดนะครับใกล้ๆนะครับ ลายคมลึกชัดเจนนะครับตัวงานจะเข้ารูปเข้าทรงนะครับตามเรทแต่ละรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับสวยงามครับลายคมลึกชัดเจนนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำนะครับเป็นสายทองนะ แกะลายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แปะทองนะนี่จะเป็นแปะทอง นี่ครับให้ดูงานนะครับว่าประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับทักไลน์มาได้นะครับ โดยตรงหรือโทรนะครับ เพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับต้องคุยกันยาวๆครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบผลงานก็ทักมาได้นะครับขอบคุณครับ